ได้ไลออนตัวเดียวอะ
ไลออน ไลออนทั้งเกม
แล้วจะฆ่าไลออนได้ <laughs> ต้องโอ้โหโผล่มาฆ่าไลออนทั้งเกมอะ อย่าหยิบเลยสัตว์ถ้าทำงี้
<laughs> ดอยเรนเจอร์ยังดีสักกว่าไอ้
เออถ้ามึงบอก ultimate อะเอาดอยเจอร์ยังโอเคกว่า
ไม่มีตัวอะไรอีกวะสลากเหรอสลากก็โดนปะ
อะไรเฮียดอนตายไอ้สัตว์
ไม่ตายดิวะไอ้เฮีย เอาเฮียอะไรมาตายมึงอะตาย
กูไม่ตายแต่ถ้ากูตายแทนมันได้ก็ได้
เฮ้ยมันห้าวอ่ะ
ตายก็ได้
ทำไมมันสุดห้าวอย่างงี้วะไอสัตว์นะ
ห้าวเหรอไอ้สัตว์ สุดห้าวเหรอไอ้สัตว์
เป็นเฮียอะไรของมึงไอสัตว์นะ เป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไร ชิ่งชิ่งนะชิ่งนะชิ่งนะเอาดิเอาดิ เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ห้าวเหรอไอ้สัตว์
อ้าวหลบไปแล้วด้วย เฮ้ยเซนทอยเฮียโอ้โห โอ้โหโซโล่ โซโลโลโล
เราพอส
เกิดขึ้นเยอะหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะไม่ save ไอ้เหี้ยไปต่อ
สัตว์เอ้ยโคตรแจ๋วเลยเย็ดแม่
เดี๋ยวเลยเลยนะครับเมืองไทย
คือ วู้ฮู้ฮู้ แจ๋วเด้
เจ้าเลยเจ้าเลยเนี่ยแหละครับเมืองกุ่ง
คือ easy ว่ะ
ตีตีตีล็อกได้ปะล็อกได้ปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะมาแย่งรูนนี่เหี้ย
ทันไหม เฮียปัด คุยอะไรคุยอะไรอ่ะ
เล่นแม่งเลย
เป็นคุยอะไรอ่ะ ขอแบทสักทีได้ไหม อีกสักทีจะได้ ไหม ตายไหมเนี่ยไอสัตว์ตายสักที
กูรีมานาให้
รองเท้ายังไม่ได้ซื้อเลยเฮียวิ่งไม่หยุดเลยสัตว์
รีบไปเอาเวล6ไอ้เหี้ยตัวมึงอะเวล6สำคัญ
นี่ไง ลิงตุยครับผมสมลุยตุยลิงครับผม สมลุยตุยลิง ติงลุย ตุยลิง โอ้โห
กูว่าเกี่ยวเว้ยมันน่าจะนับที่เราพอสด้วยอะ
ใช่ใช่ ไอ้เฮียไลออนไอ้สัตว์ พ่อมึงตาย พ่อมึง พ่อมึงดิ พ่อมึงดิอุ้ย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 แบดรัวๆไอ้สัตว์แบดรัวๆบัวแรดแรด ตายใช่สัตว์เหยียดแม่ ฮู้ ยืนอัดแม่งในหมอกเลยไม่มีติดมิดสักดอกไอ้เหี้ย เราสู้ได้เราสู้ได้
อ๋อไอสัตว์โอ้โหแม่งมีไลออนมาอีก5ตัวไอสัตว์เลย โดยมีแม็กนัทยืนดูอยู่ใกล้ๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์ยืนดูอยู่นั่น
นี่ไง ลากเข้าป้อมไปเพื่อนโอ้โหสวยตายหมดเหี้ย
เออ เออเออไอ้เหี้ย
นี่ไง หู
ยังไงสัตว์คุ้มไหม
คู่หูกูอยู่ด้วยกันนะครับ กี่ไหมแต่ไม่มีดัสอะ
กูมี
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
อ่ะกูใส่ตัวมึงไปละมึงกดได้นะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะดิ
มึงเร็วเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น่าจะรอเพื่อน เอ้ยเนี่ยได้โอกาสแล้วใช้ดิ โอเค สวย ตาย
เด้งเหี้ยนั้นด้วย โอเค ปัตติเยปัตติเถเถนาอปัตติยา โอ้โหเหี้ยลากเข้ามาในดง เฮือเฮือเฮือ ลิง Where are you Link เฮ้ยพี่กี่วะ
อืมวิ่งมาวิ่งมา
อะไรอะ
บวก บวกบวกบวก
อะไรอะเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรของมึง อะไร
อุ๊ย
ตายก่อน
เดี๋ยวกูวาร์ปก่อน
เฮ้ยเพื่อนมึงโดนแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องเพื่อนดิ
เสื้อมาเพื่อ
เดี๋ยวอะไรกู
เพื่อนมึงโดนแล้วไอ้เหี้ย กลับได้ไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนมึงไม่เพื่อนกู
เพื่อเป็นทอไส้แตกไอ้สัตว์
ดิ
อุ้ยเหี้ย
คอมโบในตำนาน
คอมโบคอมจอยส์ วู้ฮู้ เพื่อ ไม่มีใครตายเหรอกูสาวิ่งไปชนข้างหลัง
ไม่มี
อีสัตว์เลย
เจอซับห้าอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ปัง
ร้อง
ปัง ไลออนบิงไปแล้วทั้งหัวมันตีบ้าน โอ้ยเฮียมันเก่งจังวะไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้เฮียช่วยกูด้วยอ้อ
โอ้ยเหยียดแม่
อ้อ อ้อ
วิ่งสิไอ้เหี้ย
อ้อ
ไม่ใช่วิ่งตรงนั้น
กูเอาคีบกูหิวคีบ นี่ไง นี่แน่ มันเป็นการล่อ มันเป็นการล่อนะแก ทำเป็นสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่ก็สู้ไม่ได้จริงๆอะ ไอ้ลิง อ้าวพ่อมึงตายตรงนู้น ไอ้กี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังจุก ยังโหดอะพี่ ยังโหดอะครับพี่ แม่ฆ่ายำสัส
มันปล่อย มันปล่อยแล้วป่ะน่ะ
ปล่อยล็อกไอ้เหี้ย
หมดใจแล้วเปล่าเมื่อกี้ ลิงแม่งยืนนิ่งเลยสัส
นี่ไง
เฮ้ย
เนี่ยนิ่งอย่างเงี้ยนิ่ง
อุ้ย
นี่ลิกี่ปล่อยไอ้เหี้ยเอ็ด อุ้ยเหี้ย โอ้โหฉกดิ้นฉกดิ้น ฉกดิ้น โหดจังเลยครับพี่การ
อืม
ไอ้เหี้ยไลออนโอ้ แมวก็ได้สัตว์เอามึงก็ได้เย็ดแม่ เหี้ยแหละ โอ้ย โอ้ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห
เออ
โอ้โหแม่ดูโดยิงไอ้เหี้ย
อันนี้กูช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ ปล่อยไล่เหี้ย
เอาพี่แม็กนัทมารอดูอยู่อ่ะ โอ้โหพี่แม็กนัทรวบครับผม มึงพิมพ์เอ็นกี่รอบแล้วลิกิไอสัตว์ เนี่ยสัตว์นรก ไปแจกไอ้เหี้ย
มันน่าจะปล่อยใจของแท้แล้วไอ้เหี้ย ลิกิน่าจะให้เอ็นจริงกูว่านะ
เพื่อนมันเอาก็ตามน้ำอ่ะกูดูท่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อืม
แม็กนัท เหี้ยสภาพ ฆ่ามาเลยเหี้ย โอ้โห เหี้ยมัน empower ให้กู
โอ้ยเหี้ย
ไม่อย่าทำเพื่อนกูนี่แน่ นี่แน่ไอ้เหี้ยใครเปิดไฟสัตว์ เหี้ยสว่างจัดเลย
ไม่เอากูไม่ได้
โอ้ แม่ ไซโคนใหญ่เลยเหรอดอลเจอร์ไอ้สัส สลาด้าออกไปแล้วออกของจริงอันนี้
ต้องออกอะไร ต้องออกอะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยมันสดชื่นว่ะเฮ้ย